ครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับแนวถั่วหากินกันอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพาทุกท่านครับ มาดูหน่วยแนวนี้ครับ บ้านเราแต่ก่อนไม่มีดอกเลยพี่น้องเอ้ย แล้วนี่ ปลูกเองก็มือครับ ใช้เม็ดมันปลูกเนาะอะโวคาโดนะครับอะโวคาโดนี่พี่น้องเอ้ย อย่างดกดกเลยเจ้ามือเริ่มหล่นหลายแล้วครับ แต่ปีนี้จักจะใหญ่มันจะได้ได้กินนะครับอู้อย่างดกเลยพี่น้องเอ้ย ป๊าดนะครับปีนี้จะดึงหูไม่ขึ้นขนาดไหนมาดูครับพี่น้องเอ้ย เนาะอันนี้ เนาะนี่ หน่วยใหญ่ครับแล้วครับพี่น้องดูดูดูแกนี่ก็รู้เนาะหน่วยมันใหญ่ครับแล้ว นะครับ อันนี้ก็มีคนมาจองไว้แล้วครับตอนนี้เขาสั่งไว้แล้วครับ ก็ปีนี้จักที่ขายได้
โลเท่าไหร่นะ
ลูกละ
ไม่ขายไม่ได้ก็ไม่รู้นะครับ
เกือบร้อย
เจซีซีมาเหรอ
แต่ว่า
อ้าวใช่
นี่นะ
เออดูดีอ่ะ
นี่ ต้นมันนะครับลำต้นมัน
ดูสิเนี่ย
เออเลิศมาก
ปลูกหกปีเกือบเจ็ดปีนะครับที่ปลูกมานะครับ
แก ส่งมาเนี่ย
ได้ขนาดนี้
ขีดละยี่สิบบาท
แล้ว มันโอ้นี่ครับ
อืม อืม
เนาะ
เลยดกข้าม
อย่างดกครับพี่น้องเลย
ถูกมากอ่ะ
หัวมันหักอย่างเดียวอ่ะไม่ใช่อะไรดอก
เนี่ย
นี่นะ
เอาไม่ไม่ค้ำเก่งเด็
นี่ ถึงใต้ๆนี่แหละโอ้ใต้ยังมีกับพี่น้องนี่ครับ
เธอต้องคำมาเลยนะ
นี่
แต่แน่น่ะอันเนี้ยเนี่ยเนี่ย
โอ้ครับ นี่
หาไม่ง่ายๆมันค้ำเก่งมันเลย
โอ้นี่ครับนี่ อ่ะ ก็ อย่าลืมครับกดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมในช่องของแนวถั่วหากินกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็
ที่รถพ่วงออกไปทางไหน ไปทางไหนดู
สวัสดีครับ